สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พามาคนน้ำหมักปลา ไม่ใช่น้ำหมักปลา มันก็น้ำหมักเศษอาหาร แต่เอาปลาที่ น้องดวงรัตน์อ่ะ ขายน้ำเต้าหู้ในตลาดอัยราให้มา ไป เอามาให้เรา เราก็เอามาใส่ในถังหมักเศษอาหาร นี่เห็นป่ะ สีเขาเริ่ม สีแบบนี้แหละจะเริ่มย่อยสลาย จริงๆใช้ได้อย่างดีแล้วเนี่ย ตอนนี้ตักไปหนึ่งกระมัง หนึ่งกระบวย แล้วก็ใส่กระมัง เนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ย30 ลิตร ประมาณเนี้ย ตักใส่เลยหนึ่งกระบวย โอ้ย เหนื่อย ร้อน นี่นะ ทำแบบนี้ เดี๋ยวกัน ใส่กงใส่กากได้หมดแหละ ไม่มีปัญหา อันนี้เราทำให้ดูเฉยเพราะเราเติมไปแล้ว ใส่น้ำให้เต็มกระมังเนี่ยนะ ใส่น้ำให้เต็มกระมัง แล้วตักรดราด ซึ่งเราเองก็ทำไปแล้ว ตัก อันนี้ก็เพิ่งถอนยุงถอนหญ้ามากรบๆ นี่ มะยงชิด ที่เพาะจากเมล็ดนานแล้วเนี่ย เริ่มโตแล้ว อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหที่ตัดกิ่งปักชำ ถือว่าโตนะ อันนี้แป้นดกพิเศษปักชำ คือตัดอะไรมาก็ทิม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 ไว้ เนี่ยแตกยอดดีเนี่ย อันนี้เป็นกิ่งเล็กๆตอนนั้นน่ะ แค่ยอดเอง ยอดกิ่งเล็กๆแล้วมาปักชำ มะม่วงหาวมะนาวโหตัดปักชำได้นะ เนี่ยเด็ดกิ่งเด็ดยอดเข้ามาแล้วก็ทิ่มลงดินเลย กดดินให้แน่นๆ โอ้ย เหนื่อยดี เก็บกวาดหลังบ้านซะเรียบร้อยเลย นี่ เอาฟริงโอ้โหดูพลูแม่งามปะ งาม ฟริงมาช่วยแม่หน่อย เร็ว ยังไม่ได้เก็บสายยางครับ เนี่ยทำแบบนั้นอ่ะเราจะทำแบบนี้แหละ มีหลายถัง นี่ด้วย เดี๋ยวเราดูก่อนสิเผื่อมีหนอนอ๋อนี่แม่เอ้ามีนิดหน่อยไม่เป็นไร ใครไม่ชอบหนอนก็เอาน้ำส้มสายชูหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วกาแฟแล้วก็ ใส่ให้เต็มๆแล้วก็เทเลยคนๆดูน้ำหมักของเราเนี่ย น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักกากถั่วเหลืองใส่ไป เศษปงเศษปลาใส่ได้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างสามารถใส่ได้หมด เพราะฉะนั้น เราจะมีปุ๋ย ให้ต้นไม้เรา ได้กินอย่างสม่ำเสมอ เอ้ย เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเราพาไปดูนี่ดีกว่า ไอ้พวกนี้ด้านหลังนี่มันจะเป็นพวก นานเฉวย อันนี้ก็มาตัดกิ่งปักชำผักชีช้างนะ นี่ผักชีช้างเราจะเรียกผักชีช้างแล้วไม่เรียกผักชีลาวแล้ว เนี่ย นี่ต้นอะไรวะ ต้นม่วงเหรอ อันนี้เราเอา หนานเฉาเหวยมาปลูกไว้เยอะด้านหลังเพราะว่าเอามาทำน้ำหมักไล่แมลง พืชผักขมๆสามารถเอามาทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดี ร้อนอากาศร้อน ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นหนานเฉาเหวยที่เราเอามาเสียบจิ้ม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 ตัดตัดแล้วก็ทิ่ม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 ไว้ เอามาทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีพืชผักขมๆทุกชนิดทำได้หมดเลย ไหนดูคุณนกสิ นี่คุณนกเขามาสร้างรังไว้อีกแล้วอ้าว มาสร้างรังไว้ที่ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห เขาสร้างบ้านเก่งมากเลยนะ เห็นป่ะ เขาใช้วอลเปเปอร์ด้วยนะเห็นโถสุขภัณฑ์เขาเปล่าของ Standard ด้วย <laughs> ว่าพูดอะไรวะเลอะเทอะ เนี่ย นี่ดู อันนั้นเอาไปลงอีกช่องแล้วที่เราตัดแต่งกิ่ง มะนาวแป้นดกพิเศษจนกุดหมดเลยกุดจนไม่มีเหลืออะไรเลย ตอนนี้แตกมาใหม่ละ สวยงามไหมจ๊ะ ไหลมานี่เลยละกัน ไหนๆก็ไหลแล้ว นี่เป็นถั่วของน้องยานะ ช่องเกษตร พาเพลินนะน้องยา นี่เรา เก็บไปกินเยอะแล้วแล้วก็เก็บเอาไปทำไอ้นี่แล้วอ้าวมีปัญหาอะไรล่ะ ถั่ว ถ้าใบเขาเป็นอย่างเงี้ย พวกเนี้ย พวก ราน้ำคงน้ำค้าง เด็ดออกนะ เด็ดออก เพลี้ยอ่อนยังไม่เห็น เขาออกมาให้เรากิน หลายรอบละ ให้พันกับไอ้นี่ต้นละมุดละมุด เห็นละมุดไหม ที่เราตัดแต่งกิ่งจนกุดหมดแล้วนึกว่าเขาจะตายไง ไม่คิดว่าเขาจะแตกออกมาใหม่นะ สวยงามเชียว ฮะ จำปีแม่จำปีแม่ ตรงนี้ยังไม่ได้นี่เลย กระถางแตกแล้วจำปีแม่ กระถางแตกแล้ว เอาอยู่ไหน ใส่ เด็ดอะไรมาก็หมกใส่กระถางเนี่ย นี่ ตัดกิ่งปักชำ เนี่ยตัดกิ่งปักชำผักหวานบ้าน ทั้งนั้นเลยเนี่ยตัดกิ่งปักชำ ตัดแล้วก็ทิมไว้ ติดไม่ติดไม่เป็นไร ปักใหม่ เริ่มติดแล้ว มะเฟืองหวานในกระถาง มะเฟืองหวานในกระถาง ติดดอกละ ติดลูกติดลูกติดดอก ปลูกในกระถางก็ได้กินนะละมุดก็เหมือนกัน ว่าจะลองปลูกทุเรียนในกระถางดู บางคนบอกปลูกในกระถางทุเรียนในกระถางแต่วางบนพื้นดิน <laughs> แล้ววงบ่อซีเมนต์แบบไม่ได้ปิดฝา จะปลูกในกระถางได้ไงบอกปลูกในกระถางก็ได้กิน ก็รากทุเรียนมัน เลื้อยลงไปหากินในดินน่ะ อย่ามาบอกว่าปลูกในกระถางก็ได้กิน ก็ปลูกในกระถางแต่มันวางอยู่บนพื้นปูนพื้นดินไง รากมันก็เจาะลงไปดิ เนี่ยต้องอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะนี่อย่างเงี้ยวางบนพื้นปูนซีเมนต์แบบเนี้ย เนี่ยวางบนพื้นปูนซีเมนต์แบบเนี้ย รากไปไหนไม่ได้แต่ก็ยังให้ติดผลเห็นป่ะ เห็นป่ะ เขายังเนี่ย ให้ผลมาเยอะหลายรอบแล้วนะ ละมุดก็เหมือนกันเนี่ยปลูกในกระถางนี่ไม่ได้กวาด ปลูกในกระถางที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ เราก็ได้กินมาแล้วละมุด ดูแลดีๆก็ได้กินเด้อ ยาย สวัสดีก่อน หลังบ้านลกลก สวัสดีก่อน
สวัสดีจ้า
<laughs> ให้สวัสดีแม่ ร้อนไหมร้อนติดลูกละ
เอ็งหวัดดี
เฟ้งสวัสดีด้วยนะเฟ้ง
เอ็ง เนี่ยลำไยเพิ่งจะหักมาใหม่ๆ
ลำไยพี่หนุ่ยให้มา นี่ ดูสิ เห็นไหม ไอ้พวกน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มี ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็สาดสาดสาดไปเลย ร้อนอากาศร้อน ทำคลิปร้อนๆเหนื่อย หอบพวกเรานะ ตอนนี้ช่วงนี้ร้อน อากาศร้อนทำอะไรก็โอ๊ย เหงื่อแตก เนี่ยมีถังน้ำหมักเศษอาหารก็พืชผักงามแล้ว อ้าวนี่ดู มะนาวแป้นชราพรเห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวรอดูนะอีกหน่อยก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวจะบำรุง มะนาวแป้นชราพรนะจ๊ะ พี่ฝนกับพี่กบให้มาเนี่ย รอลุ้นรอลุ้นไปด้วยกัน อันเนี้ยต้องปลูกฤดูหนาว มะเขือเทศ เราว่าปลูกฤดูหนาวอากาศเย็นๆนี่แหละโรคภัยไข้เจ็บไม่ค่อยมีหรอก จริงๆโดยธรรมชาติแล้วเขาชอบอากาศเย็นๆเนี่ยมะเขือเทศอ่ะในช่วงอากาศเย็นๆเวลาปลูกมะเขือเทศจะสังเกตเลยนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ แต่พอเริ่มอากาศร้อนๆแล้วเริ่มเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่นแล้ว อันนี้กิ่งปักชำโตดีนะนี่ งามดีกิ่งปักชำนี่แป้นดกพิเศษ ที่ตัดกิ่งเล็กๆเนี่ยตัดกิ่งเล็กๆแล้วเอามาทิ่มไว้เนี่ย ในกิ่งแค่เนี้ย เนี่ยแล้วเอามาปักชำแล้วตอนนี้โตแล้วเริ่มโตแล้ว นะ ฟิงกินอะไรฟิง นะฟิงกินอะไร ทำอะไรจ๊ะยาย
ล้างมือ
ล้างมือยายล้างมือ นี่นี่ดูนี่ ดูนี่ มะม่วงหาวมะนาวโห กิ้งก่ากิ้งก่าเมื่อกี้กิ้งก่ากิ้งก่าหนี นี่มะม่วงหาวมะนาวโหฮิว เริ่มแดงแล้ว เนี่ยลดความดันได้ดีนะตัดกิ่งปักชำ เอากิ่งตัดอย่างนี้นี่ ตัดกิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มลงดินนะ เนี่ยกิ่งแบบเนี้ย
ใช่นอนค่อยอาบ
ตัดแล้วก็จิ้มลงดินเลย จะหยุดยอดเดี๋ยวก่อน มอน มอนรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยนะจ๊ะทุกคนใครที่ปลูกหมอนนะ หมอนไทยหมอนนอก ต้องไปดูที่ช่องเดโชสุขอิน เพราะน้องหนวดเขามีประสบการณ์ทางด้านนี้แล้วเขาขายโดยเฉพาะ ทำหม่อนขายวิธีการเสียบยอด ติดตาอะไรเนี่ยโอ้โหแป๊บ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  ทำเสร็จทำรวดเร็วมากด้วยความชำนาญไงทำบ่อยๆอันนี้เป็นหม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยที่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆแต่ของน้องหนวดเนี่ยโหถ้าเป็นหม่อนนอกนะต้อง ตอนเสียบยอดติดตาน่ะถึงจะติด เรากำลังพยายามทำไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดให้ ติดให้ได้ขยายให้ได้เลย เราจะไม่ยอมแพ้นะจ๊ะน้องหนวดน้องหนวดร้องเพลงเพราะด้วยนะใครสนใจนะเข้าไปถึงก็จะได้ยินเสียงน้องหนวดร้องเพลงนะจ๊ะ สองคนตายายน้องปอขยันขยัน ไปหาซื้อติดต่อซื้อขายได้เลย บอนสีไม้ด่างมีหมด ไปติดต่อเลยนะจ๊ะ โอ้ยเหนื่อย หอบ อันนี้วันนั้นที่ทำ ที่ทดสอบ อันนั้นวันนั้นเราเอาลองเอาลง ที่เราใส่น้ำหมักใช่ไหมหมักน้ำหมัก ทันทีหมักน้ำหมักเสร็จ เอาน้ำหมักมาหมักกระดินแล้วก็เอาไอ้พวกนี้ลงทันที ไม่ค่อยจะ คือไม่รอด ดูแล้วอ่ะ เขาเป็นกรดไงอย่างที่เราบอกอ่ะเราก็ลงทดสอบเพราะมันเอาในเนี้ยมันมีหลายต้นไง พอมันมีหลายต้นเราก็ลองดูซิ ว่าจะทนกรดได้ไหม สุดท้ายแล้วทนไม่ได้หลายต้นตายครับท่าน ถั่วก็ยังจะไม่รอดเลยดูนี่เดี๋ยวกัน อาการก็ไม่ค่อยจะดีเลย นี่ถั่วพุ่มมันนี่ เนี่ยแต่นี่ที่อยู่ในกระถางยังโอเคอยู่ เห็นป่ะ เขายังโอเคอยู่นะ ถือว่ายังโอเคอยู่ เดี๋ยวจะให้เขาเลื้อย อันนี้เพาะจากเมล็ดที่ซื้อจากตลาดนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาเชือกมาให้เขาเลื้อย เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะนี่ เกาะก่อนเกาะ ให้เกาะอย่างนี้ก่อนเกาะไป อันนี้เดี๋ยวต้องให้ เชือก เขาก็จะได้มีที่อันนี้เป็นมะนาวที่ตายแล้วไง ก็ตายแล้วแต่มีประโยชน์ไง เดี๋ยวก็ให้เขาเลื้อยพันเกาะเป็นหลัก เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม้เลื้อยอย่างฉันได้พลันอาศัย <laughs> ขี้เกียจร้องเพลงร้อนร้อนร้อนโอ้โหแบบ โอ๊ย ทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยจะสะดวกไม่ค่อยสบายตัวนะ ร้อนเนี่ย เหนื่อย ฟิงยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำกับฟิงดีกว่านะ ฮะ ดีไหมฟิง อันนี้ก็ มะเฟืองหวาน2กระถาง เขาให้เรากินมาบ่อยๆแล้ว เนี่ย2กระถางเนี่ย ส่วนนู่น มะขามยักษ์ในกระถาง ติดลูกติดดอกมั้งยัง เคยติดลูกติดเคยติดฝัก ให้เรากินเยอะแยะเลย โอ้ยเหนื่อย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ อย่าลืมนะขยันลงคลิปแบบรัวๆนะพวกเรานะกลุ่มปลูกผักนะ ลงคลิปไปรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิวนะอย่าลืมนะไม่ต้องไปสนใจยอดวิวยอดวิวเดี๋ยวยุบเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวยุบเดี๋ยวเพิ่มเนี่ยบางทีอะไรหรือเปล่ามันเป็นที่ YouTube มันอัปเดตอ่ะ มันยังอยู่ในช่วงแบบแก้ไขแพลตฟอร์มแก้ไขอัลกอริทึมของมัน มันก็เลยเนี่ย มันจะมีผลต่อช่องพวกเรานั่นแหละ นะ ไม่ต้องไปซีเรียสขอให้ขยันลงคลิปไปนะกลุ่มปลูกผักนะอย่าท้อท้อได้พักก่อนแล้วค่อยมาลุยต่อ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าหมดแรง อนาคตข้างหน้ายังไงเราจะได้มีรายได้มากกว่าเงินชราของรัฐบาลก็แล้วกันอันนี้พูดเรื่องจริงนะจ๊ะ ทุกวันนี้ เราก็มีมากรายได้มากกว่า ที่รัฐบาลให้ละ <laughs> 3ช่องอ่ะตอนนี้ก็มีรายได้เข้ามันมีเหรียญขึ้นอยู่แล้วถึงมันจะขึ้นช้าแต่มันก็มีเหรียญเข้ามาไง ก็เหมือนกับเป็นการสะสมเงินอ่ะ เข้าใจใช่ไหม ส่วนช่องหลักนี่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ เหรียญมันจะขึ้นแบบเป็นรายเดือนน่ะ รอเศรษฐกิจดีแต่ถ้าใครอยากให้เหรียญขึ้นเร็วๆก็อัดเงินโฆษณานะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหม อัดเงินโฆษณาเราก็จะได้เงินเยอะอะไรเงี้ย แต่มันข้อเสียก็คือตื่นเช้ามาช่องโตเร็วไปเร็วเช้ามานี่คอมเมนต์ด่าเพียบเลยต้องตื่นมาลบคอมเมนต์แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะ นั่งวันๆถ้าใครรับได้ก็โอเคอ่ะใครรับไม่ได้ก็นั่งลบคอมเมนต์บล็อกเข้าไปอยู่อย่างนั้นน่ะ บางคนเขา คืออิสระในการคอมเมนต์ไงเข้าใจไหมพวกเราเป็นคนสาธารณะเขาก็ ตั้งค่าสาธารณะใครก็ได้ดูเสร็จแล้วเขาอยากจะคอมเมนต์อะไรคือบางทีดูเราแล้วไม่พอใจไม่ชอบอะไรก็ระบายเลยทีนี้ระบายด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย หลายคน รับไม่ได้ก็มี จิตตกก็มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เพราะว่าวุฒิภาวะ ทางอารมณ์และการศึกษาแต่ละคนแตกต่างกัน อันนี้อยากให้ทุกคนคิด ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะเราที่ทำช่อง YouTube คือคนสาธารณะ นะ ของเรานี่ขนาด ช่องไม่ได้โปรโมทนะมันก็โตมาเรื่อยๆก็มีคนเข้ามาด่าหยาบคายประจำอยู่แล้ว ด่าพ่อเราแม่เลย เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียส เห็นก็ ลบแล้วก็บล็อกไปแค่นั้นเอง นะ อย่าจิตตกนะ เพราะบางคนอาจจะไม่เคยโดนไงพอโดนมาจิตตกเลยอะไรเงี้ย แรกๆเราก็เป็นแต่ตอนนี้มันชินไปแล้วไง โดนบ่อยๆมันก็ชิน <laughs> ไปดีกว่า สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ